สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาทุกท่านมาไหว้พระธาตุนะครับ ที่อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมนะครับ เป็นพระธาตุเรณูนะครับ พระธาตุเรณูนครก็ตั้งอยู่ใน อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมนะครับ พระธาตุเรณูก็ตั้งอยู่ในวัดพระธาตุเรณูนะครับ ตั้งอยู่ระหว่างกลาง เส้นเขตแดนของตำบล เรณูและตำบลโพนทอง ติดกัน หากแต่เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในเขตหมู่บ้าน เรณูหมู่ที่หนึ่ง และหมู่ที่เก้าของตำบล เรณู อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม มีองค์พระธาตุเรณูประดิษฐานอยู่ โดยจำลองมาจากองค์พระธาตุองค์เดิมนะครับ มีขนาดเล็กกว่าสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ โดยพระอุปัชฌาย์ อินภูมิโยนะครับ สูง สามสิบห้า เมตร กว้าง แปดจุดสามเจ็ด เมตรนะครับ มีซุ้มประตูสี่ด้านนะครับ ภายในเป็น โพรง บรรจุพระไตรปิฎก พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน ของมีค่า และเครื่องกกุธภัณฑ์ของพระยาและเจ้าเมือง ภายในโบสถ์วัด ธาตุเรณูเป็นที่ประดิษฐานของ พระองค์แสนนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทองคำศิลปะแบบลาว เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของ อำเภอเรณูนคร บริเวณวัดธาตุเรณูมีร้านจำหน่ายสินค้า พื้นเมืองและของที่ระลึกต่างๆ ไว้บริการนักท่องเที่ยว ทางวัดจะมีงานนมัสการสมโภชเปิดงานเทศกาลประจำ ทุกปี เริ่มตั้งแต่วัน วันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำถึงวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เดือนสี่นะครับ โดยความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านในเขตเทศบาล บริเวณใกล้เคียงนะครับ สำหรับประวัตินะครับ ประวัติพระธาตุเรณูนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่วัดธาตุเรณู แต่เดิมชื่อวัดกลาง เพราะสร้างขึ้นตรงกลางเมือง มีพื้นที่ประมาณ สิบหก ไร่เศษ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง แต่จะสร้างขึ้นเมื่อใดนั้น ไม่มีหลักฐานแน่นอน เล่ากันมาว่าเจ้าผู้ครอบครองเมืองคนแรก พร้อมด้วยอุปฮาต กรมการเมืองและราษฎร ร่วมกันสร้างขึ้น แต่โบราณกาลมาถือว่า วัดกลางเป็นวัดสำคัญของเมือง เป็นวัดสำหรับกระทำพิธี ดื่มน้ำพระพิพัฒน์ สัตยาตามประเพณีด้วยนะครับ ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อ วัดกลางมาเป็นวัดธาตุเรณู ตามพระธาตุเรณู ดังที่เรียกกันมาอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ พระธาตุเรณูก็สร้างด้วยอิฐถือปูน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของวัด ในปัจจุบัน มีการก่อสร้างถึงสองครั้ง ครั้งแรกแล้วเสร็จในปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แต่ก็ยังไม่ทันจะ ทำการฉลองสมโภช ก็ถูกฟ้าผ่าพังทลายลงจนหมดสิ้น เป็นที่เศร้าเสียใจกันทั่ว ทั้งฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส จึงประชุมเห็นพ้องกันว่า ต้องทำการก่อสร้าง พระธาตุนี้ขึ้นอีก ให้ได้นะครับ โดยก่ออิฐให้หนาขึ้น ทำการก่อสร้างอยู่ ราวปีกว่าก็สำเร็จเรียบร้อย จึงได้จัดงานฉลองสมโภชในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับ รูปแบบของพระธาตุเรณูนะครับ ได้จำลองรูปทรงมาจากพระธาตุพนมองค์เดิมนะครับ องค์ก่อน กรมศิลปากรบูรณะเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม แต่มีขนาดเล็กกว่า สูงประมาณ สามสิบห้า เมตร ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยม กว้างด้านละ แปดจุดสามเจ็ด เมตร เรือนธาตุเป็นทรงสี่เหลี่ยมสูง เรือนธาตุชั้นแรกและชั้นที่สองประดับด้วยซุ้มประตูหลอกและลวดลาย ปูนปั้นทั้งสี่ด้าน ถัดขึ้นไปเป็นส่วนองค์ ระฆัง ทำทรงบัวเหลี่ยม ประดับด้วยลายดอกจอกปูนปั้นนะครับ ถัดขึ้นไปจึงเป็นส่วนของยอด ซึ่งประดับด้วยฉัตรอยู่ด้านบนสุดภายในองค์พระธาตุบรรจุ พระไตรปิฎก พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน รวมทั้งของที่มีค่าที่เจ้าเมือง และประชาชนที่มีจิตศรัทธาบริจาคเก็บไว้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นภายในวัดธาตุเรณูก็ยังเป็นที่ประดิษฐานของ พระองค์แสน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ที่ประชาชนเคารพนับถือมาก พระองค์แสนก็มีน้ำหนัก ถึงสิบหมื่นนะครับ ตามมาตราชั่ง ที่นิยมกันในท้องถิ่น ก็คือ หนึ่งหมื่นเท่ากับสิบสองกิโลกรัม สิบหมื่นจึงเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัม แต่การนับในปัจจุบัน สิบหมื่นก็เป็นหนึ่งแสนเพราะเหตุนี้จึงเรียกชื่อพระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระองค์แสน หรือหลวงพ่อองค์แสนนะครับ ลักษณะของพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปทองเหลืองนะครับ หน้าตักกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร สูง ห้าสิบ เซนติเมตร ปางสมาธิ พระพักตร์เป็นแบบลาว ขมวดพระเกศาเล็ก เล็กนะครับ พระ รัศมีเป็นเปลว อายุประมาณร้อยปีขึ้นไป พระสงฆ์และชาวบ้านร่วมกันหล่อพระองค์แสนขึ้น เพื่อจะให้เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ ขจัดภัยพิบัติ ข้าศึกศัตรู ที่ไม่เป็นมิตรนะครับ และให้หมายความรวมถึงความอุดมสมบูรณ์พูนสุขแก่ประชาชน ที่เคารพนับถือ ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ให้ได้ทำไร่ทำนากันทั่วไป และเมื่อถึงวันสงสงกรานต์ของทุกปีทุกปีก็จะมีพิธีอัญเชิญพระองค์แสนแห่ไปรอบเมืองนะครับ เพื่อให้ประชาชน ได้สักการะบูชาและส่งน้ำด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามในทุกปีช่วงวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำถึง สิบห้า ค่ำเดือนสี่ จะมีงานเทศกาลนมัสการพระธาตุเรณูนครขึ้นเป็นประจำ ทั้งนี้ พระธาตุเรณูนครยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์ด้วยนะครับ เชื่อกันว่าผู้ใด นมัสการก็จะได้รับอานิสงส์ส่งผลให้มีวรรณะงดงามผุดพองดังแสงจันทร์ สำหรับเครื่องสักการะก็มีธูปสิบห้าดอก เทียนขาวสองเล่ม พวงมาลัย ดอกไม้ ผ้าสีเหลือง น้ำอบไทย ข้าวเหนียวปิ้ง และ ข้าวพองนะครับ ถ้าใครเดินทางผ่านไปผ่านมาก็ขอเชิญนะครับ สักการะบูชานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ